ยามใดที่บุคคลทั้งหลาย ละเลยการฟังธรรม ยามนั้นเขาย่อมเสียโอกาส ที่จะได้สัมผัสกับอมตะธรรมอันทรงคุณค่า ทุกวันนี้ มนุษย์ยังสับสนอยู่ ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เมื่อไม่ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตจึงต้องเวียนวนอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ระทม หากจะมีความสุขบ้าง ก็เพียงเล็กน้อย หรือชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เหมือนหลับแล้วฝันไป ครั้นตื่นขึ้นมาก็ยังพบกับความทุกข์อยู่ ชีวิตจึงเหมือนถูกตรึงด้วยเครื่องพันธนาการ ยากจะสลัดออกได้ ต่อเมื่อมีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรม จึงจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต และสามารถ สร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตได้ อย่างแท้จริงกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในภัทเทกรัตสูตรว่า อัจเชวะกิจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังกรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา ความเพียรควรทำในวันนี้ ใครเลย จะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะการผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มี ปัจจุบันมนุษย์น้อยคนนัก ที่จะนึกถึงความตาย คนส่วนมากจะคิดแต่เรื่องการทำมาหากิน คิดว่าวันนี้ หรือวันข้างหน้า จะแสวงหาทรัพย์ มาเลี้ยงตนเองและครอบครัว ทำให้ประมาทในชีวิต ละเลยต่อการสร้างบุญบารมี อันเป็นงานหลัก งานที่แท้จริงของชีวิต การแสวงหาทรัพย์ภายนอกนั้นเป็นเพียงงานรอง เพื่อเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ เพื่อจะได้ทำงานหลักต่อไปเท่านั้น การมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนั้น เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดี เราจะได้ไม่ประมาท เพราะในที่สุดแล้ว ล้วนต่างต้องตายกันหมดทุกคน หากมีสติระลึกอยู่เสมอว่า ชีวิตเราน่ะดุจไม้ใกล้ฝั่ง ไม่รู้ว่าจะล้มลงในวันใด ดังนั้น เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่ จึงควรเร่งสร้างความดี ทำงานไปด้วย สร้างบุญไปด้วย ชีวิตก็จะได้ปลอดภัย ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว เรานั้นไม่อาจจะรู้ได้ว่า เราจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวแค่ไหน ความตายเป็นสิ่งที่กำหนดได้ยาก ดีที่สุดคือ เราควรรีบทำความดีตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล มีพ่อค้าท่านหนึ่ง มีอาชีพค้าขายผ้า หลากหลายชนิดด้วยกัน วันหนึ่ง ขณะที่บรรทุกผ้าเต็มเกวียนห้าร้อยเล่ม เดินทางจากเมืองพาราณสี ไปยังเมืองสาวัตถี เพื่อทำการค้าตามปกติ ครั้นเดินทางมาถึงแม่น้ำสายหนึ่ง จึงหยุดที่ริมฝั่ง สั่งให้ลูกน้องพักเกวียน คืนนั้นเกิดฝนตกหนัก จนกระทั่งน้ำล้นตลิ่ง พ่อค้าจึงคิดว่า เราเองก็เดินทางมาไกล ถ้าเดินทางต่อก็จะเสียเวลา ควรทำการค้าที่นี่ให้แล้วเสร็จ ตลอดทั้งฤดูฝน ฤดูร้อน และฤดูหนาว ขณะเดียวกัน พระบรมศาสดา ได้เสด็จผ่านมาพอดี เมื่อเห็นพ่อค้าท่านนี้แล้วทรงแย้มพระโอษฐ์ พระนนท์จึงทูลถามถึงเหตุนั้น พระบรมศาสดาตรัสว่า อานนท์ เธอเห็นพ่อค้าผู้มีทรัพย์คนนั้นไหม พระนนท์ทูลตอบว่าเห็นพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสต่อไปว่า พ่อค้านั้นไม่รู้ว่า อันตรายถึงชีวิตจะเกิดขึ้นกับตน จึงคิดที่จะอยู่ที่นี่ตลอดปีเพื่อทำการค้าขาย พระนนท์ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันตรายถึงชีวิต จะเกิดขึ้นกับเขาหรือพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ใช่แล้วอานนท์ พ่อค้านี้จะมีชีวิตอยู่อีกเพียงเจ็ดวันเท่านั้น พระนนท์จึงทูลขออนุญาต เพื่อไปบอกพ่อค้านั้น พ่อค้าก็ได้ถวายอาหารแด่พระเถระ พระอานนท์จึงถือโอกาส สนทนากับพ่อค้า โดยถามว่า ท่านจะอยู่ที่นี่นานไหม พ่อค้าตอบว่า กระผมน่ะเดินทางมาไกล ถ้าจะเดินทางต่อไปอีก ก็กลัวจะเสียงานเสียเวลา จึงตั้งใจจะขายสินค้าอยู่ที่นี่ ตลอดฤดูกาล พระนนท์จึงเตือนว่า อุบาสก อันตรายของชีวิตน่ะรู้ได้ยาก ทำไมท่านมัวประมาทในชีวิตเล่า พระบรมศาสดาตรัสบอกว่า ท่านจะมีชีวิตอยู่อีกเพียงเจ็ดวันเท่านั้น พ่อค้า พอได้ฟังดังนั้น ก็ตกใจ แล้วก็สลดใจมาก แต่ก็มีสติ จึงตั้งใจที่จะใช้เวลาที่เหลือน้อยนิดนี้ สร้างความดีให้เต็มที่ เพราะชีวิตของตนเป็นดุจไม้ใกล้ฝั่ง จากนั้นก็ถวายสังฆทาน มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประธานตลอดเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ด พระบรมศาสดาได้ประทานโอวาทว่า อุบาสก ธรรมดาบัณฑิตนั้นไม่ควรประมาท อย่าคิดว่าเราจะอยู่ที่นี่ ประกอบการงาน ตลอดฤดูทั้งสาม ควรคิดถึงความตายบ้าง ขณะที่ทรงแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องความไม่ประมาทในชีวิตอยู่นั้น พ่อค้าก็ได้ปล่อยใจ ไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ได้ทำใจให้หยุดให้นิ่งตามไปด้วย พอจบพระธรรมเทศนา พ่อค้าก็มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบันทันที เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จกลับ พ่อค้านั้นก็ได้เดินตามไปส่ง ทันทีที่พระพุทธองค์ และหมู่ภิกษุสงฆ์กลับมาถึงที่พัก เขาก็เกิดปวดศีรษะขึ้นมาอย่างกระทันหัน จึงนอนพัก และสิ้นชีวิตลงในวันนั้นนั่นเอง ด้วยอานิสงส์แห่งบุญ ที่ได้ตั้งใจทำ ในช่วงบั้นปลายชีวิตตลอดเจ็ดวัน ประกอบกับมีดวงตาเห็นธรรม จึงได้ไปบังเกิด ในสวรรค์ชั้นดุสิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นดุจไม้ใกล้ฝั่ง ชีวิตเราก็ใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะ จะกำหนดวันเวลา และสถานที่นั้นไม่ได้ เหมือนต้นไม้ริมตลิ่ง ที่ถูกกระแสน้ำเซาะให้พังลงไป ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ย่อมถูกกระแสแห่งความชรา ความเจ็บและความตาย ทำให้เสื่อมและดับไปได้ทุกเมื่อ บุคคลใดไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต มันตักเตือนตัวเองอยู่เสมอ รีบเร่งทำความเพียร สั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ แม้อันตรายแห่งชีวิตจะเกิดขึ้น ก็ไม่เกรงกลัวต่อมรณะภัยนั้นเลย นอกจากนี้ เราก็ควรพิจารณาว่า สังขารทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อีกทั้งยังต้องหมั่นพินิจพิจารณาบ่อยๆ เพื่อจะได้ไม่ลืม ไม่หลงไหลเพลิดเพลิน หมกมุ่นพัวพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้ อันจะเป็นเหตุให้เราเหินห่าง จากการเข้าถึงพระธรรมกาย ยิ่งห่างจากพระธรรมกาย ซึ่งเป็นต้นแหล่งกำเนิดของความสุขอันเป็นอมตะ ความทุกข์ก็จะยิ่ง ได้โอกาส รั่งพรูเข้ามาสู่กายและใจของเรา ในขณะที่เรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่นี้ เราก็จะต้องพิจารณาว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แม้แต่ร่างกายของเรา ก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยมา ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาน่ะเป็นจุดเล็กๆเจริญเติบโตด้วยอาหารของมารดา จนกระทั่งลืมตามาดูโลก แล้วก็เจริญเติบโตเรื่อยมา ไม่มีคงที่เลย เปลี่ยนแปลงเรื่อยมาตามลำดับ สู่วัยหนุ่มวัยสาว วัยกลางคน วัยชรา จนกระทั่งสู่เชิงตะกอนในที่สุด เพราะฉะนั้น ร่างกายของเราจึงเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัย เหมือนบ้านเรือนที่อาศัยกันอยู่ชั่วคราวเท่านั้น ในที่สุดมันก็ต้องผุพังลงไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงนั้นไม่ได้ สิ่งที่จะเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดได้นั้น จะต้องคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง และก่อให้เกิดความสุขตลอดกาล คือเป็นนิจจังเป็นสุขขังและก็เป็นอัตตานั่นเอง พระพุทธเจ้าได้ทรงพิสูจน์แล้วว่า พระธรรมกายนั่นแหละเป็นนิจจังเป็นสุขขังเป็นอัตตา เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง การที่จะเข้าถึงสรณะนี้ จะต้องอาศัยอัตตาหิอัตตโนนาโถ คือเอาร่างกายของเรานี่แหละ ลงมือฝึกฝนปฏิบัติ รู้จักพึ่งตัวเอง ทำความเพียรโดยการฝึกใจหยุดใจนิ่ง ไม่ใช่ไปสวดมนต์อ้อนวอนจุดธูปบูชา เพื่อจะให้เข้าถึงสรณะที่พึ่งที่ระลึก อย่างนั้นมันเข้าถึงได้ยาก ต้องอาศัยตัวของเราเท่านั้น เราจะต้องมีความเพียรในการทำใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เช่นนี้ จึงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาทในชีวิต เพียรทำใจให้หยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆ หยุดโดยไม่ต้องยั้ง หยุดอย่างไม่ถอนถอย หยุดตลอดเวลาทุกอนุวินาที ทำใจหยุดอย่างนี้ แม้พญามัจจุราชก็จะย่อท้อ จะมองไม่เห็นผู้ที่มีใจหยุดสนิทอย่างแท้จริง ดังนั้น ใจหยุดนิ่งจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ให้ลูกๆทุกคนตระหนักเสมอว่า สิ่งที่เราจะสูญเสียไปไม่ได้อีกแล้วคือเวลา เพราะเวลาที่ผ่านไปนั้น ได้ดึงเอาความแข็งแรง ความสดชื่นของร่างกายเราไปด้วย เราควรสงวนวันเวลาสำหรับชีวิตของเราไว้ เพื่อการประพฤติธรรม ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในให้ได้ ให้คิดกันอย่างนี้ทุกๆวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์